สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับแฟรงค์จอมมานะครับผม ก็นะครับไปเห็นคอมเมนต์ในช่องพี่พงษ์มาก็ เห็นคอมเมนต์แหละว่าอยากให้แตก list deck กองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบัดดี้นะครับผมก็อยากให้แตกแต่ คือสำหรับผมเองแล้วก็พี่พงษ์อะคุยกันว่าไม่ค่อยอยากให้ลงเท่าไหร่เพราะว่า deck มันก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ไม่ได้จัดตาม list แชมป์หรืออะไรเลยนะครับผมก็ จริงๆก็คือไม่อยากให้เอาลงแหละ แต่ก็เห็นพี่พงษ์ไม่ลงแล้วก็คือน้องๆอ่ะถามมาเยอะว่าขอดูหน่อย ก็ได้ลงก็ได้ ก็ ดูเป็นแนวๆก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้จัดตามนะครับผมก็ จะแตกให้ดูนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผม นะครับ เริ่มด้วย flag ก็เป็น flag ไลเทนะครับ ปกตินะครับผม ส่วน บัดดี้นะฮะเป็น นี่นะฮะ Bulbous the Infinity นะครับผมใส่ไป4ใบใส่ไป5ใบเป็นบัดดี้นะครับผม อันนี้ผมจะเริ่ม monster จาก Dragon World ก่อนนะครับ ใบที่2เป็น เซนฮอลลี่ซอสดากอนล่างทันเดอร์เอทนะครับผม ก็ใส่ไปใบหนึ่งเอาไว้ปั่น wave นะครับ แล้วก็ penetrate ส่วนใบต่อไปไม่ใส่ไม่ได้นะครับโซเฟียใส่ไป2เพราะว่าโดน restrict ให้เหลือ2นะครับ ก็ใส่ได้แค่2ถ้าใส่4ได้ก็แนะนำให้ใส่4ต่อไปโกบูส2นะครับผมก็เล่นคู่กับโซเฟียกับ โทมาชินนะครับผมใส่ไป2คือหลายๆคนใส่4นะครับผมแต่ deck ผมใส่2พอนะครับ มันก็จะแปลกๆก็น้องแบบเฮ้ยพี่ จริงเหรอโกบูส2จริงเหรออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมใส่2นะครับ ไปต่อไป เวบิผู้ใช้ภาพมายา2ใบนะครับถม world นะครับ ใส่ไป2ใบนะครับผมก็ไม่อยากใส่เยอะ ต่อไปบัสเอ็ดดีใส่ไปใบหนึ่งนะครับ กันนี้เอาบัสจาก drop มา ลงสนามนะครับผมก็ มอน ดากอนก็เท่านี้นะครับผมโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใบต่อไป เป็นนินจาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นินจา โทมาโนะชิน2ใบนะครับผมไว้ skill เปิด3นะครับผมหาของใส่2เพราะว่าโดริติกใบต่อไปเป็นของ star เป็นแจ็คนะครับผมใส่ไป1ใบนะครับผม ก็แล้วก็ใบต่อไปมิเซเรียเอาไว้ถม world หรือกด overturn นะครับ ใส่ไป1ใบนะครับผมก็ deck ผมไม่ เน้นไปทาง overturn เน้นไปทางตีอย่างเดียวนะครับใบต่อไป เยเกอร์นะครับใส่ใบหนึ่งไว้ถม world นะครับผมไว้เป็นบอร์ดนะครับ ก็ใส่ใบหนึ่ง แล้วก็น่าจะมอนสุดท้ายแหละกับ ค้างคาวเหลืองนะครับ2ใบนะครับผมไม่ใส่เยอะเขาจะประมาณนี้ เอ๊ะไม่มีเรือเหรอใช่ครับไม่มีเรือนะครับผมก็คือ deck ไม่อยากให้แบบเปลืองคอร์สไปทางนี้มากแล้วก็ deck นี้เน้นไปทาง item แบบ ลด damage มากกว่านะครับผมและใบต่อไปที่เราจะพูดก็เป็น item นะครับผม Boss Spirit 2ใบแล้วก็มอนก็จะประมาณนี้นะครับ Boss Spirit 2ใบนะครับผม และไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับผมหมัดเขี้ยวมังกรบัตแฟง2ใบนะครับผมไว้โถมเวิลด์แล้วก็ปันเวฟนะครับ2 4ใบทั้งหมดไอเทมโอเคต่อไปเป็นเวทมนต์กับ ไม้ตายนะครับโอ้เยอะเหมือนกันเนี่ย เวทมนต์ใบแรกไม่ใส่ไม่ได้นะครับผม การตื่นขึ้นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดง3ใบนะครับผมยอดการ์ดโถมเวิลด์จัวนะครับผมใบต่อไป ดาบราชัน ผู้พิชิตรีลิสไว้จั่ว2ใบนะครับผมใบนี้ไม่เห็นคนค่อยใส่นะครับแต่ผมใส่บัสอเกน2ใบนะครับกันบัสโดนเลสนะครับผมก็มาลุกบัสแล้วก็ตีต่อนะครับคือร้าน พี่พงจะค่อนข้าง ไงอะมีคนพวกจะใส่การ์ดเคาน์เตอร์เลสอะไรไว้เยอะก็ใส่ไว้กันเผื่อหรือไม่ก็ปั่นให้ตายเลยใบต่อไป อันนี้ได้จากต้ามาแล้วคลื่นมังกรจอมมารฟ้าคำนวณใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลาวอย1ใบนะครับเพราะว่าใส่ได้ใบเดียวอยู่แล้วนะครับ บัสเอ็กลิง1ใบนะฮะ ไว้หาของThunder X Attack 1ใบนะครับผมไว้ search item หรือ search มอนใน drop นะครับและสุดท้ายของ เวท Dragon World กุญแจดอกที่1การเชื่อมโลก Dragon Uno 2ใบนะครับก็ เวทมนต์ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นเวทมนต์ของ Danger นะครับ เด้งเลือด3นะครับผมศาสตร์ลับจิตมังกรสูบชีวิต2ใบ เอาจริง ได้แล้วหน้า2ใบยกเลิกการโจมตีแล้วก็บวกเลือด1แล้วก็ <coughs> อันนี้โดน ลิสติกเหลือใบเดียวนะครับ คำสาบานของเรานักรบใส่1ใบนะครับผม Thunder X Goodbye 1ใบนะครับผมเป็นเวทเมจิก Night Thunder 1ใบนะครับเปิดโปรเจหรือจัวนะครับผม ก็ ต่อไปเป็นเวทของ Darkness นะครับผมBlack Sense Castle 2ใบกันยกแล้วก็ลดเลเมจนะครับผม ไหประทับแห่งอสนีบาต2ใบ แล้วก็ บัสโตน เอาใจแห่ง จักรพรรดิสายฟ้า2ใบโอ้ยเวทมนต์กับมอนเตอร์พอๆกันเลยแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไม้ตายนะครับใส่ใบเดียว ดาบสายฟ้าสถานสวรรค์ Rapture X Tempest Slash นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ deck ไลเทนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับ deck กองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับแปลกไหม แปลกผมว่ามันแปลกเลยก็ ผมจัดแบบ ตามที่ตัวเองถนัดนะครับผมใครไม่ชอบก็ปรับเปลี่ยนตามที่ตัวเองเล่นนะครับก็ใครจะเล่นไปทางเรือก็เล่นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องร้านการ์ตูนไม่พงด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จะกลับมาทำ YouTube อย่างจริงจังมั้งนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ